สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบินการบินไทยไปโตเกียวฮาเนดะบนเครื่องบิน Boeing 777-300ER Flight กลางวัน เรามาดูกันนะครับว่าการบริการอาหารที่นั่งจะดีหรือเปล่า ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามมาบินการบินไทยไปด้วยกันเลยนะครับ สวัสดีจาก Satellite Terminal สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ผมจะมาบิน TG660 ไปโตเกียวฮาเนดะกันครับ โดยวันนี้เนี่ยเรามาขึ้นเครื่องที่gate S106 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการบินไทยหลาย ๆ flight เลย ก็ได้มาขึ้นเครื่องที่ Satellite Terminal แล้ว ซึ่งข้อดีคือมันเป็นอาคารใหม่ครับ แต่ข้อเสียคือ Lounge เนี่ยจะยังไม่มีที่ Terminal นี้เนาะ ต้องไปขึ้น Lounge ที่ตรง Main Concourse ครับ โดยในวันนี้นะครับเรามาบินกับเครื่องบิน Boeing 777-300ER ทะเบียน HS-TKZ ครับ ซึ่งเก้าอี้ Business Class จะจัดที่นั่งเป็นแบบ 1 2 1 นะครับ ถ้าใครอยากนั่งริมหน้าต่างก็ต้องเลือกแถว A ไม่ก็แถว K ครับ แต่ถ้าเกิดอยากนั่งเป็นคู่ก็มีแถว E แถว F ตรงกลางที่สามารถนั่งเป็นคู่กันได้นะครับ โดยจะมีเก้าอี้คู่ที่ไม่ติดกันจะเป็นแถว D กับแถว G แล้วก็เก้าอี้คู่ที่ติดกันเหมาะสำหรับ couple นะครับจะมาในแถว E กับแถว F ครับ มาในส่วนที่นั่งผมวันนี้นะครับคือแถว 12A ครับ เพื่อนๆที่เลือกแถว A หรือแถว K เนี่ยจะได้ที่นั่งริมหน้าต่างแบบริมหน้าต่างจริงๆครับ แต่ถ้าใครเลือกที่นั่งแถว B หรือแถว J เนี่ยจะเป็นริมหน้าต่างเหมือนกัน แต่ว่าเก้าอี้มันจะติดทางเดินมากกว่าครับ บนเก้าอี้ก็จะมีของ amenities ต่างๆ วางเตรียมไว้ให้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนนุ่มๆของการบินไทยใบสีม่วงนี้นะครับ แล้วก็ผ้าห่มการบินไทยซึ่งนุ่มแล้วก็หลับสบายมากครับ แนะนำเลย อันนี้เป็นผ้าปูนอนที่เราให้ Air Hostess เนี่ยมาปูนอนได้นะครับ แล้วก็ยังมี noise cancelling headphones มี slippers แล้วก็ยังมีนี่ครับ amenity kits bag ซึ่งวันนี้เป็นลายดอกกล้วยไม้ที่สวยมาก ๆ เลยครับ อันนี้คือแผง control ต่างๆ ของที่นั่งครับ มีทั้งปุ่มเปิดไฟปิดไฟนะครับ แล้วก็ปุ่มในการปรับเอนเบาะที่นั่งให้นอนราบหรือตั้งตรงก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลที่เราสามารถใช้ในการ control screen รวมไปถึงสามารถโชว์ข้อมูลต่างๆบนเครื่องบินเนี่ยบนหน้าจอเล็กๆบนรีโมทก็ได้เหมือนกันครับ เอาล่ะ settling in เรียบร้อยแล้ว ก็เราก็มาเตรียมตัวออกเดินทางไปโตเกียวกันครับ เรามาดูกันว่า welcome service เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วย welcome drink นะครับ ซึ่งผมเลือกเป็นเครื่องดื่มอัญชันมะนาวครับ เป็นเครื่องดื่มที่ refreshing มาก ๆ แล้วก็ตามมาด้วยผ้าร้อนครับ ซึ่งดูสิครับควันขโมงเลยคือเป็นร้อนแบบร้อนจริง ๆ เลยนะครับ เอาละครับ เรามาดู amenity kits ของการบินไทยจากจิมทอมสันกันดีกว่านะครับ amenity kits รุ่นนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งสิ้น 6 ลายครับ ลายวันนี้เนี่ยเป็นลายดอกกล้วยไม้นะครับ เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับ นี่เลยครับคือของข้างในนะครับ ก็จะมีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน ที่อุดหูนะครับแม็กซ์ถุงเท้า แล้วก็ครีมต่างๆจาก Herbs ครับ Mask เนี่ยจะเป็นลายเดียวกับกระเป๋านะครับก็ผมได้ลายดอกกล้วยไม้ก็ได้แมสลายดอกกล้วยไม้เหมือนกันครับ ซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 6 ลายนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้กระเป๋าให้ครบ 6 ลายเนี่ยก็ต้องบินอย่างน้อย 6 flight แล้วก็หวังว่าแต่ละ flight เนี่ยจะได้ลายไม่เหมือนกันนะครับ อารมณ์ feel เหมือนกับการมาสุ่มกาชาปองเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยสนุกจริงๆครับ นั่งชิวๆแป๊บเดียวนะครับ flight เราก็บอร์ดผู้โดยสารเรียบร้อย แล้วก็ push back มุ่งหน้าไปยัง Tokyo Haneda International Airport กันครับ โดยวันนี้พวกเรานะครับจะ take off จาก runway 19R ครับ Fun fact นะครับ ในเดือนตุลาคมนี้เมื่อสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเปิดรันเวย์ที่ 3 รันเวย์ใหม่ รันเวย์ 19R จะเปลี่ยนชื่อครับเป็นรันเวย์ 20L แทนครับ ซึ่งวันนี้ฟ้าใสมากๆเลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆ เรามาดูบรรยากาศการ take off ของ flight เรากันนะครับ พอ take off เรียบร้อยนะครับ ก็แวะมาดูห้องน้ำกันนิดนึงครับ อันนี้เป็นห้องน้ำของ business class นะครับ ในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีนี่ครับเป็นน้ำหอมนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมี body moisturizer นะครับ แล้วก็กับสบู่ล้างมือครับ อ้อแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบในห้องน้ำรุ่นนี้คือถังขยะครับ ถังขยะห้องน้ำรุ่นนี้เราจะไม่ต้องใช้มือในการดันฝาถังขยะเพื่อเปิดมันนะครับ เพื่อทิ้งขยะลงไป แต่เราสามารถเหยียบปุ่มด้านล่างเนี่ยในการเปิดฝาถังขยะได้ครับ ก็ทำให้รู้สึกสะอาดขึ้นมากๆเลยครับ กลับมานั่งที่นั่งนะครับ ก็ถึงเวลา meal service ของ flight นี้แล้วครับ เรามาดูกันนะครับว่าอาหารการกินบน flight เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาดูกันเลยครับ เริ่มต้นก็นี่เลยครับ Mixed Nuts ครับ ซึ่ง Mixed Nut การบินไทยเนี่ยเสียดายอย่างหนึ่งเลยคือมันไม่อุ่นร้อนนะครับ ถ้ามันอุ่นร้อนกว่านี้ผมว่ามันจะอร่อยขึ้นมากๆเลยครับ ก็เราได้รับ Mixed Nut มาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ drinks นะครับ ซึ่งเราก็เลือกเป็นแชมเปญครับ แล้วก็เลือกน้ำเปล่ามาด้วยอีกแก้วหนึ่งนะครับ เพื่อดื่มไปพลางๆ ระหว่างรอ first course ครับ แล้วก็นี่ครับคือ first course ประจำวันนี้นะครับ มาเป็น 2 คำเล็กๆนะครับคำแรกเนี่ยจะเป็นกุ้งในซอสต้มยำนะครับและอีกคำหนึ่งจะเป็นครีมชีสมากับ vegetarian caviar นะครับ อันนี้เลยคือกุ้งในซอสต้มยำนะครับ ก็รสชาติจัดจ้านดีนะครับ ผมถือว่าผมชอบเลย อีกคำหนึ่งเนี่ย vegetarian caviar กับครีมชีสก็อร่อยดีมันๆดีนะครับ ก็ถือว่าเป็น 2 คำ appetizer ที่อร่อยใช้ได้เลยสำหรับมื้อนี้ครับ เสร็จแล้วคุณสจวตก็นำผ้าร้อนมาให้คนละผืนนะครับ แล้วก็เริ่มการปูโต๊ะประจำวันนี้ครับ ก็อันนี้เลยนะครับ เป็นการปูโต๊ะ มีผ้าปูโต๊ะ แล้วก็napkin ในอีกผืนหนึ่งนะครับ ทาดา main course มาแล้วนะครับ วันนี้ผมเลือกเป็นเซตญี่ปุ่นครับ ก็จะมีข้าวสวยร้อนๆนะครับ main course จะเป็นสเต็กแฮมเบอร์กไก่กับผักนะครับ แล้วก็จะมี appetizer ซุปมิโซะ ชาเขียวร้อน หน้าตาแบบนี้เลยครับ ทีนี้เรามาดู appetizer กันนะครับ หน้าตาน่าทานมาก ๆ เลยทาดา มีด้วยกัน 5 อย่างนะครับ มีโซบะเย็นนะครับ เนื้อผัดนะครับ ไข่ม้วน เต้าหู้ แล้วก็ปลาครับ มากับโกโบนะครับ แล้วก็รากบัวนะครับ โดยรวมเนี่ย appetizer หน้าตาน่าทานมาก แล้วก็รสชาติก็ดีด้วยครับ แล้วก็อันนี้นะครับคือซุปมิโซะที่มาด้วยกันครับ อุ่นร้อนๆ ซุปมิโซะหอมๆ เยี่ยมไปเลยครับ แต่หนึ่งอย่างที่ไม่ผ่านของมื้อนี้นะครับก็คือตัว main course ครับ ตัวสเต็กไก่แฮมเบอร์กเนี่ยแห้งแล้วก็ไม่อร่อยเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยมื้อนี้ผมให้โดยรวมให้แค่ 7 เต็ม 10 ละกันครับ ปิดท้ายด้วยผลไม้แล้วก็ชีสแล้วก็แครกเกอร์นะครับ ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมไหมนะครับ คือผมอะรับจานนี้มากินแค่องุ่นครับ เพราะผมจริงๆแล้วไม่กินชีสนะครับ ก็เสียดายชีสนิดนึง แต่ว่าองุ่นอร่อยมากจริงๆครับ อันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆครับ รับของหวานมาเป็นโรลมัทฉะนะครับกับซอสถั่วแดงนะครับ ก็หน้าตา Presentation สวยมากๆครับ แล้วก็รสชาติดีด้วยครับ รับมากับชาเขียวร้อนคือ Bellissimo ครับ พอเก็บโต๊ะเรียบร้อย อ้าว ยังไม่หมดครับ ยังมีช็อกโกแลตจากกาลเวลาด้วยนะครับ อันนี้ผมแอบแปลกใจนิดนึงครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่บิน flight นี้เนี่ยผมไม่ได้ช็อกโกแลตนะครับ เพิ่งมาได้ใน flight นี้ ก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาแจกช็อกโกแลตเนี่ยใน flight ไหนบ้าง เพื่อนๆคนไหนรู้นะครับว่าช็อกโกแลตเนี้ยเขามีแจกยังไงที่ไหนบ้าง ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกด้านล่างด้วยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็เป็นกิมมิคที่น่ารักดีนะครับ แล้วก็สื่อความเป็นไทยด้วยชอบมากๆเลยครับ กินอิ่มแล้วนะครับก็นั่งพักผ่อนชมวิวครับ แต่ก็ไม่ลืมที่จะสั่งอีกหนึ่งเมนูที่เป็น signature ของการบินไทยครับ คือชาไทยเฉาก๊วยครับ เมนูนี้เนี่ยอร่อยเลยติดหวานไปนิดนึง อาจจะต้องรอให้ละลายให้มันหายหวานนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยชอบมากๆ คนไหนบินการบินไทยเนี่ยห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะครับ ก่อนเครื่องลงประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็มีการเสิร์ฟ snack ครับ ซึ่งวันนี้ของว่างจะเป็นแพนเค้กซอสครีมสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ไอศครีมครับ โดยรวมมื้อนี้ผมแอบให้ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าตัวแพนเค้กเนี่ยมีความแห้งแล้วก็ร่วนไปนิดนึงนะครับ ในส่วนไอศครีมเนี่ยผมก็คาดหวังที่จะได้แบรนด์ที่พรีเมียมกว่านี้นะครับ ตัว Movenpick เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้ความรู้สึกพรีเมียมสำหรับ Business Class ขนาดนั้นนะครับ ก็น่าเสียดายไปนิดนึงครับ และแล้ว flight นี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ เราก็กำลัง Final Approach เข้าสู่สนามบินฮาเนดะครับ โดยวันนี้เราจะลงที่รันเวย์ 22 นะครับ ซึ่งเป็นรันเวย์ที่กัปตันหลาย ๆ ท่านเนี่ยให้เป็นหนึ่งในรันเวย์ที่ลงยากที่สุดเลยครับ ซึ่งสาเหตุที่ลงยากนะครับเขาบอกว่า 1 เลยคือรันเวย์นี้มีความสั้นนะครับ แล้วก็ 2 คือรันเวย์นี้นักบินจะต้องบินอ้อมเป็นตัวโค้งๆนะครับ มาจนถึงสุดท้ายเนี่ยเลี้ยวซ้ายแล้วก็ land เลยนะครับ ไม่ได้บินตรงๆลงมานะครับทำให้มันลงยากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการบินลงรันเวย์ 22 กันนะครับ และเนี่ยแหละครับคือการเดินทางชั้น Business Class การบินไทยจากกรุงเทพมาฮาเนดะของผมครับ โดยรวมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่ได้กล่าวถึงในรีวิวนี้นะครับแต่เป็นข้อดีมากๆของการบินไทยคือการบริการของ Air Hostess และสจวตครับทุกคนบริการดีมากแล้วก็มีความ professional และ friendly มากๆครับเป็นจุดขายหลักๆเลยของการบินไทยนะครับแต่ว่าการบินไทยเนี่ยในส่วนของอาหารแล้วก็ hard product เนี่ยอาจจะยังต้องมีการปรับปรุงอีกครับอาหารวันนี้ผมถือว่ายังไม่ค่อยผ่านนะครับแล้วก็ hard product หลายๆสิ่งเนี่ยถ้า improve ให้มันดูพรีเมียมขึ้นเนี่ยจะดีมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าถามว่าจะยังนั่งการบินไทยไหมก็ตอบได้เลยครับว่านั่งแน่นอนนะครับแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้การบินไทยเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ได้อย่างในอดีตอย่างเร็วไวครับก็สู้ๆนะครับแต่ตอนนี้ขอตัวไปเที่ยวโตเกียวก่อนนะครับขอบพระคุณทุกคนมากๆที่ติดตามชมอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวถัดไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ